Achi Alek Alan Channel อยู่กับช่อง Achi Alek Alan Channel ครับ วันนี้เรามากินหมูกระทะครับ
อ้าวไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่ ชื่อร้านชื่อว่า
อาริยา
อาริยาครับ นี่ครับ ร้านอาริ
อาริยาหมูกระทะ อยู่ที่ไหนนะพหลโยธินซอย11
มี ใช่ครับ มีน้ำส้มด้วยครับ น้ำส้มอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะกินกันนะครับ
นี่คือบรรยากาศภายในร้าน
อร่อยมากเลยครับ น้ำส้มอร่อยมากเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลย โอเค
เดี๋ยวเราจะมาลงกระทะเลยนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะกินเป็นหมูหมักงา
หมูหมักงา อ่ะเดี๋ยวเรา
ไปมาต้องเตรียม
ค่อยมาชมกันนะคะ
ตามไปชี้แม่ ตามไปชี้ โอเคครับพวกเราขอตัวไปกินหมูกระทะก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย